ไปหาเรวดีได้เลยเพคะ
ยามสอง
ยามสองไอ้ยามสองนี่กี่โมงเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับเวลาหรอกเกี่ยวกับยามสองคน
อ๋อดูแลรักษา
โอ้แล้วจะเข้าไปได้ยังไงล่ะยามตั้งสอง
ไม่ใช่
ก็ได้
นะเพคะ
ฝากบอกยามสองคนด้วยนะว่าเดี๋ยวพี่มา
เอ้ย
ไม่ใช่ เวลา
ยามสองนะเรวดี
แค่เกิน
เพคะ
บอกนางไว้ด้วยอย่าให้พี่ผิดหวังแล้วกัน
ตามเรามานะ
นี่ ศรราม
ว่าไงจ๊ะ
ขอถามหน่อยเถอะ
จ้ะจ้ะ
นี่พูดเพราะด้วย
<laughs> อยากจะมีเมียเนี่ย ทำเป็นแล้วเหรอ
ว้าย
ตอบไปเลยเออค่ะเออค่ะ นี่เป็นไงโธ่
เออขาคืออะไร
เฮ้ทำให้ดูถูกเอ้ยศรรามนะเฮ้ยโธ่ทำมาเป็นดูถูกเราตอบไปเลยความมั่นใจเลยด้วยความมั่นใจ
ว่า
ใช่ ทำไม่เป็น
เอาอี
หยอกหยอกหยอก